คุณผู้ชมคะในช่วงเวลานี้ช่วงของการถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ และต้อนรับปีใหม่กันก็เป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง และผู้คนจำนวนมากก็คงจะดื่มแอลกอฮอล์กันนะคะ ถึงกับมีการ เริ่มรณรงค์แล้วนะคะว่าเดือนมกราคมก็ควรจะเป็นเดือนที่งดการดื่มสุรา หลังจากที่ดื่มกันมาติดต่อกันเป็นเวลานานๆแล้วดูแล้วกระแสก็อาจจะกำลังได้รับความนิยมมากขึ้นค่ะติดตามรายงานจากคุณชลันลักษณ์จันวันเพ็ญค่ะ
เริ่มต้นปีใหม่หลายคนก็อาจจะอยากเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ ในสหราชอาณาจักรและหลายประเทศ มีแคมเปญที่เรียกว่า Dry January หรืองดดื่มเดือนมกราเพื่อเชิญชวนให้นักดื่มทำ Challenge งดดื่มเครื่องดื่มมึนเมาตลอดเดือนแรกของปี ส่วนหนึ่งก็เพื่อเป็นการสร้างนิสัยที่ดีใหม่ๆ เพื่อต้อนรับปีใหม่ แต่อีกจำนวนไม่น้อยก็เพื่อเป็นการให้ร่างกายได้พักผ่อนหลังจากกินดื่มสังสรรค์ติดต่อกันเป็นเวลาหลายวันตั้งแต่ช่วงเทศกาลคริสต์มาส Challenge Dry January กำเนิดขึ้นครั้งแรกในปี 2013 โดยมีผู้อยู่เบื้องหลังคือองค์กร Alcohol Change จากสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นองค์กรทำงานเพื่อลดอันตรายต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากการดื่มแอลกอฮอล์ ในปีแรกมีผู้เข้าร่วมทำ Challenge อย่างเป็นทางการเพียง 4,000 คน แต่ก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนล่าสุดในปี 2021 มีผู้เข้าร่วมทำ Challenge งดดื่มแอลกอฮอล์อย่างเป็นทางการในเดือนมกราคม สูงถึง 130,000 คน และกลายเป็นอีกหนึ่งการเคลื่อนไหวทางสังคมที่แพร่กระจายไปสู่ประเทศอื่นๆ ปัจจุบัน Dry January กลายเป็นอีกหนึ่งวิถีปฏิบัติต้อนรับการขึ้นปีใหม่ที่นักดื่มหลายล้านคนจากหลายประเทศพยายามที่จะทำ
I do feel that I have some toxic habits when it comes to alcohol, and I really wanted to fix that for the new year.
So to completely cut alcohol from my life seemed like such a massive step that honestly I didn't believe I was going to be able to do. In 2019, I started Dry January.
เว็บไซต์ Alcohol Change ที่อยู่เบื้องหลังแคมเปญยังบอกถึงข้อดีของการพักดื่มแอลกอฮอล์เป็นเวลา 1 เดือนด้วยว่าทำให้นอนหลับดีขึ้น ประหยัดเงินมากขึ้น รวมถึงทำให้สุขภาพโดยรวมดีมากขึ้นด้วย และแม้บางคนอาจจะมองว่าการงดดื่ม 1 เดือนอาจจะไม่ช่วยอะไรมาก แต่ผลการศึกษาของมหาวิทยาลัยซัสเซกพบว่านักดื่มที่ลองทำ Challenge Dry January มีแนวโน้มที่จะดื่มอย่างระมัดระวังมากยิ่งขึ้นในระยะยาว นอกจากนี้ยังอาจช่วยสนับสนุนการจำกัดการดื่มแบบถาวรได้ด้วย เพราะการงดดื่ม 1 เดือนอาจทำให้นักดื่มได้เรียนรู้ที่จะจัดการกับพฤติกรรมการดื่มของตัวเอง และทำให้เข้าใจว่าแม้จะไม่ดื่มหรือดื่มน้อย ก็ยังสนุกสนานเข้าสังคมได้เหมือนกัน ชลันลักษณ์ จันทร์วันเพ็ญ Thai PBS รายงาน